สวัสดีครับ ผมสุทธิวัฒน์มโนพรศิริกุลนะครับ มาจากบริษัท ซี เอส Creative Food นะครับ ปัญหาของบริษัทก่อนที่เราจะเข้าโครงการนะครับ คือเรา พัฒนาผลิตภัณฑ์มานานมาก พูดง่ายๆคือเราเน้นตัว Product มากเกินไปครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรต่อ แล้วก็ มันจะส่งผลถึงการบริหารการจัดการ แล้วก็ส่งผลถึงช่องการทางการขายครับ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกที่จะเข้าโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ หลังจากที่ทาง อาจารย์ที่ปรึกษาของทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้เข้ามาช่วยเหลือครับ ก็คืออาจารย์เข้าเข้ามาช่วยแนะนำในส่วนของตัว Product เองด้วย แล้วก็แนะนำสิ่งที่เราจะต้องทำต่อ แล้วก็มองอะครับ เช่น เราควรจะต้องเน้นทางด้านการจัดการอื่นๆนะครับ โดยใช้ อี อาร์ พี เข้ามาช่วย หรือแม้กระทั่งช่องทางการขายที่เรากำลังจะต้องไปทำหรือแม้กระทั่งการจัดการทางด้านการตลาดว่าเราควรจะต้องทำแบบไหนทำยังไง ทำให้เราได้เข้าใจแล้วก็มุ่งเน้นทางด้านช่องทางออนไลน์เนี่ยเราจะมีทางการเปิดเพจนะครับใน Facebook เองก็ดี หรือว่าเปิดเป็นเว็บไซต์เองก็ดี หรือแม้กระทั่งเรามีช่อง Channel ของ YouTube นะครับที่เราเพิ่มเข้าไปก็คือพวก ไลน์ โอ เอ นะฮะที่ทำให้ลูกค้าสามารถเข้าถึง ตัวเราได้มากขึ้นนะครับ และในส่วนของโปรแกรมนะครับที่ได้อาจารย์ที่ปรึกษามาช่วยแนะนำเนี่ยคือตอนนี้มีโปรแกรมหลาย ๆ ตัวเลยที่เราได้เอามาทดลองใช้นะครับ โดยที่เป็น โปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมกับ i-Industry นะครับของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งมันมีประโยชน์มาก ๆ เลย โดยตัวแรก ๆ เนี่ยที่ เข้ามาลงโปรแกรมให้ครับก็คือเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมที่บริหารการจัดการ อี อาร์ พี นะครับทำให้เราได้เห็นการจัดการพวก Account นะครับถ้าสมมติเราไปอยู่ต่างที่เนี่ยเราจะสามารถที่จะเปิดบิลขายแบบ พี โอ เอส ได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยสำหรับตัวของผู้ประกอบการเองนะครับ